Bonjour จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชาว TikTok เตียนทุกคน วันนี้อากาศ ห้า องศานะคะ เราก็มาเปิดซีรีส์เรื่องดังจาก Netflix นั่นก็คือ Crash Landing on You นั่นเองค่ะพรอนบินดีมาก และที่สำคัญนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำต่างประเทศ location คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะชนีน้อยนะคะ ก็มีมโนสำนึกคิดว่าตัวเองคือยุนเซรี number one นะคะ วันนี้ก็จะสมมติตัวเองเป็นยุนเซรี หนึ่ง วันนะคะ เราจะไปดินเนอร์กันที่โรงแรมที่อยู่ในตอนจบค่ะทุกคน จะหรูหรามหาสมุทรขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าซาโปรีนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะคะอ่าด้านในนะคะโคมไฟก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังจะเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะ การตกแต่งภายในนะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น homey มากๆเลยค่ะ ใช้สีอุ่นๆนะคะ แล้วก็แฝงไปด้วยความหรูหราค่ะ แต่เรียกภาษาอังกฤษไม่รู้นะคะ ว่ามันคือยุคอะไรนะคะ แล้วก็เข้ามาจะเจอประตูอีกชั้นหนึ่งค่ะทุกคน เปิดเข้าไปโอ้โหตื่นเต้นมาก อลังการสุดๆเลยนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหญิงช่างเลือกตามในเรื่องเลยค่ะทุกคน สวยมากจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ทุกคนต้องไปดูเอง ดูบันไดทางเข้าสิทุกคน อยากใส่ชุดลากพื้น อยากทำรองเท้าหล่น อยากมีเจ้าชาย มาค่ะดูเมนูกันดีกว่าค่ะทุกคน เปิดมาเลย อยากรู้ราคาเป็นยังไงบ้าง เอาเปิดค่ะ เปิด เอาเปิดสิ เอาเปิด โอเคค่ะ เปิดได้แล้วนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็น starter ก่อนนะคะทุกคนนะแล้วก็จะตามด้วยจานหลักนะคะ แล้วก็จะมีของหวานด้วยนะคะด้านหลัง ส่วนเล่มนี้นะคะที่เราเห็นเขียนนะคะ V I N I เป็นภาษาเยอรมันนะคะ แปลว่าไวน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเครื่องดื่มกันนะคะ แต่จริงๆเนี่ยเราก็ทานไวน์ขาวไวน์แดง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ทุกคนปกติก็คือคออ่อนอยู่แล้ว ทานแค่จิบๆนะคะ แล้วก็สิ่งเดียวที่เราทานได้นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำมะนาวใส่โซดานั่นเองค่ะ ทุกคนก็เลือกมาเป็นพอพิธีเท่านั้นเองนะคะ สั่งอาหารเรียบร้อยก็มาลองชิมน้ำมะนาวโซดากันค่ะทุกคน จะบอกว่ามันอร่อยมาก มันเกินคาดมากเลย มันดีมากจริงๆอ่ะ แล้วเราก็ถามชื่อเมนูนี้นะคะ เพื่อที่จะไปสั่งร้านต่อไปค่ะทุกคน แต่ที่นี่อร่อยจริงๆ จนต้องถ่ายคลิปสองเลยค่ะ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดนะคะ <laughs> ตลกไหมไร้สาระเนาะ โอเค ถ่ายใหม่นี่คลิปชัดแล้วนะคะ โอเค คือมันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคน ดูจากสีหน้าสิ บอกเลยทุกคนต้องลองนะ และแล้วจาน starter ของเราก็มาถึงค่ะทุกคน เลือกเมนูนี้เพราะมันมีมะเขือเทศนั่นเองนะคะ ข้างบนจะเป็นชีสค่ะทุกคน และนี่ก็คือ main course ค่ะทุกคน จะเป็นน้องขาแกะนั่นเอง อร่อยมาก คือแกะนุ่มมากนะคะ แล้วก็ย่างคือซอสคือเข้มข้นมาก อร่อยสุดๆไปเลยค่ะจานนี้แนะนำเลยค่ะ สิบดาว และของหวานค่ะทีรามิสุนะคะ ลืมไม่ได้เลยคือเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มันเป็นแบบกึ่งกึ่งไอติมกึ่งกึ่งเค้กนะคะ ก็คือจะชอบมากๆเลย และทีรามิสุอันนี้ก็คือดีมากทุกคน แล้วนี่ก็คือค่าเสียหายของวันนี้ในความเป็นยุนเซรีหนึ่งวันค่ะทุกคน และสิ่งเดียวที่เราเลียนแบบยุนเซรีไม่ได้นั่นก็คือการมีสหายผู้กองในชีวิตจริงค่ะทุกคน ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส